สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมพบปะกันเช่นเคยกับทีมงานเจาะบ่อบาดาลอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็วันที่ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับผมเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง เอ เอฟ ซี นะครับผมตอนนี้เจาะเสร็จสับที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในความลึกอยู่ที่ร้อยเมตรนะครับผมในน้ำดีๆสวยๆนะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับผม เขาเคยขุดเจาะแล้วสองรอบเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาขุดเจาะตรงไหนนะครับผม อ่าด้านหน้าท่านนะครับตรงเห็นเป็นท่อสีฟ้านะครับเขาเคยขุดเจาะแล้วไม่ได้น้ำแล้วก็ตรงถุงขาวๆตรงนี้หนึ่งรูเขาขุดเจาะแล้วไม่ได้น้ำนะครับผมแต่ผมมาขุดห่างจากบ่อที่เขาเจาะไม่ได้น้ำอยู่ประมาณสักสิบเมตรนะครับผม ผมได้น้ำแล้วได้น้ำดีด้วยนะครับผมนี่เป็นน้ำตาหินน้ำที่สวยเลย ที่เห็นทางหน้าท่านตรงนั้นเขาเรียกว่าหินตาน้ำขาวๆแบบนั้นนะครับผม เอาหลายคนถามคงสงสัยว่าเอาทำไมคนอื่นเจาะไม่ออกทำไมช่างหน้าเจาะออกนะครับผม เราก็มีดีในส่วนตัวของเรานะครับผมถ้าจ้างผมแล้วท่านสบายใจได้เลยเรื่องน้ำอย่างเนี้ยเจ้าของจ้างผมแล้วไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยมาดูผมเลย เขาบอกว่าเจาะเสร็จได้โทรบอกช่างเดี๋ยวโอนตังให้มีแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเขาไว้ใจเราแกเป็น เอฟ ซี เรานะครับผมเราก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี เราผิดหวังนะครับผมได้น้ำนะครับผม อย่างหลายๆคนสอบถามมาเยอะเลยจะจ้างช่างอำนาจต้องทำยังไงอันดับแรกต้องมัดจำนะครับผมไม่มัดจำผมไม่ไปเจาะให้ท่านนะมัดจำผมไปเจาะให้นะอันดับสองไม่ได้น้ำเนี่ยผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมอันดับสามหลายคนสอบถามมาเยอะว่าช่างอำนาจใช้อะไรวัดน้ำบาดาลผมก็มีเทคนิคมีอุปกรณ์ในการหาน้ำนะครับผมในส่วนตัวของผมนะครับผมก็จะไม่เหมือนกับช่างคนอื่นนะครับผม อย่างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โซนหาน้ำยากของอำเภอวังจันทร์นะการที่เราเจาะแล้วได้น้ำดีขนาดนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของมากนะครับผมศูนย์หกสามนะครับผมศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่แปดไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม